เรียน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ว่าที่ร้อยเอก ดอกเตอร์ชาญวิทย์ หาญรินทร์ รายวิชาภาวะผู้นำทางวิชาการ หัวข้อเรื่อง ผู้บริหารการศึกษาและศึกษานิเทศก์ควรปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพที่ครุสภากำหนด และการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารการศึกษากับศึกษานิเทศก์ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวจุฑามาศ โสมมา สอง นางสาวศิริกัญญา คำปุน สาม นางสาวจันจิรา บุญญศรี สี่ นางสาวอโนทัย พาโคกทม และ ห้า ว่าที่ร้อยตรีธนกร รัชโน ข้อบังคับครุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา หมายความว่า ครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาอื่น ซึ่งได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพตามพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้บริหารการศึกษา หมายความว่า บุคคลซึ่งปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารนอกสถานศึกษาในระดับเขตพื้นที่การศึกษา บุคลากรทางการศึกษาอื่น หมายความว่า บุคคลซึ่งทำหน้าที่สนับสนุนการศึกษา ให้บริการ หรือปฏิบัติงานเกี่ยวเนื่องกับการจัดกระบวนการเรียนการสอน การนิเทศ และการบริหารการศึกษา ในหน่วยงานการศึกษาต่างๆ ซึ่งหน่วยงานการศึกษากำหนดตำแหน่งให้ต้องมีคุณวุฒิทางการศึกษา จรรยาบรรณของวิชาชีพ หมายความว่า มาตรฐานการปฏิบัติตนที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผน ในการประพฤติตน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตาม เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้เป็นที่เชื่อถือ ศรัทธา แก่ผู้รับบริการ และสังคม อันจะนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์ สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่ โดยเสมอหน้า สามจุดหนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงาม แก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ สามจุดสอง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ สามจุดสาม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ สามจุดสี่ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จรรยาบรรณวิชาชีพของผู้บริหาร ผู้บริหารในวงการศึกษาจากสองกลุ่มใหญ่ ผู้บริหารในวงการศึกษาตามลักษณะของงานและหน่วยงานที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู หรือจรรยาบรรณวิชาชีพอื่น อาจแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อยได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา หมายถึง ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาที่เป็นสถานศึกษา สอง ผู้บริหารการศึกษา หมายถึง ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาที่ไม่ใช่สถานศึกษา นอกจากที่กล่าวมาข้างต้น หากผู้บริหารในวงการศึกษาผู้ใดเป็นข้าราชการ หรือพนักงาน หรือลูกจ้างอื่นของรัฐ จะต้องปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณกลางของข้าราชการและพนักงาน หรือลูกจ้างอื่นของรัฐอีกด้วย จรรยาบรรณในวิชาชีพของผู้บริหารเป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของผู้บริหารให้ได้รับการยกย่อง เชื่อถือ ศรัทธาจากสังคมมาก จรรยาบรรณของผู้บริหารมีดังนี้ จรรยาบรรณต่อตนเอง หนึ่ง พึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และพัฒนาตนให้มีคุณธรรม มีสุขภาพดี ทั้งกายและจิต รวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน สอง พึงอุทิศตนเพื่อหน้าที่ มีความเสียสละ และมีความกล้าหาญทางจริยธรรม สาม พึงมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ หนึ่ง พึงซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ สอง พึงใช้วิชาชีพในการบริหารจัดการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สาม พึงละเว้นการทำธุรกิจที่อาศัยอำนาจหน้าที่ของตนเพื่อประโยชน์ในกิจการนั้น จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ หนึ่ง พึงซื่อสัตย์ต่อผู้รับบริการ รักษาความลับ และผลประโยชน์ในทางที่ถูกของผู้รับบริการ สอง พึงละเว้นการแสวงหาผลประโยชน์อันมิชอบ และให้บริการด้วยความเสมอภาค ไม่ใช้อภิสิทธิ์ สาม พึงให้ความสำคัญแก่ผู้รับบริการ บริหารงานเพื่อผลประโยชน์ของผู้รับบริการ มิใช่เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จรรยาบรรณต่อบุคลากรในองค์การ หนึ่ง พึงมีความยุติธรรม มีใจเป็นกลาง ไม่เลือกปฏิบัติด้วยอคติ สอง พึงบริหารคนด้วยระบบคุณธรรม ไม่เล่นพรรคเล่นพวก สาม พึงรักษาความสามัคคี ปฏิบัติต่อบุคลากรด้วยหลักการและเหตุผล จรรยาบรรณต่อองค์การ ชุมชน และสังคม หนึ่ง พึงให้ความสำคัญและมีความจงรักภักดีต่อองค์การ สอง พึงดูแลรักษาและใช้ทรัพยากรส่วนรวมขององค์การอย่างประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ สาม พึงสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน และสร้างสันติสุข สันติภาพให้เกิดขึ้นในสังคม จรรยาบรรณวิชาชีพของศึกษานิเทศก์ จรรยาบรรณต่อตนเอง หนึ่ง ศึกษานิเทศก์ต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ ประพฤติตนเหมาะสมกับสถานภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างมีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด ศึกษาหาความรู้ วางแผนพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และสะสมผลงานอย่างสม่ำเสมอ สร้างผลงานที่แสดงถึงการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ ค้นหาวิธีการทำงาน การพัฒนาวิชาชีพ และสามารถนำมาประยุกต์ให้เกิดผลดีต่อผู้รับการนิเทศ นิเทศโดยยึดผู้รับการนิเทศเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาวิสัยทัศน์โดยผสมผสานนวัตกรรม เทคโนโลยี และแนวคิด เพื่อใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ สอง ศึกษานิเทศก์ต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ แสดงความชื่นชมและศรัทธาในคุณค่าของวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานในวิชาชีพให้สาธารณชนรับรู้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริตตามกฎ ระเบียบ และแบบแผนทางราชการ เลือกใช้หลักการวิธีการที่ถูกต้อง ได้ผลดี ทันสมัย และสอดรับกับผู้รับการนิเทศ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของผู้รับการนิเทศและความก้าวหน้าของวิชาชีพ สร้างสรรค์เทคนิค วิธีการใหม่ๆ ทางการศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในองค์การหรือวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ใช้ศาสตร์องค์ความรู้ในการปฏิบัติงาน เข้าร่วมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวิชาชีพ หรือองค์กรวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ สนับสนุน ส่งเสริมผู้รับการนิเทศให้ประสบความสำเร็จตามความถนัด ความสนใจ และศักยภาพของแต่ละคน ส่งเสริมให้มีการดำเนินงานเพื่อปกป้องสิทธิเด็ก เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส มีข้อมูลแนวทางปฏิบัติที่หลากหลาย ให้ผู้รับการนิเทศนำไปใช้เป็นตัวอย่าง สาม ศึกษานิเทศก์ต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า ศึกษานิเทศก์ต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ศึกษานิเทศก์ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ศึกษานิเทศก์ต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ และศึกษานิเทศก์ต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค พฤติกรรมที่พึงประสงค์ รับฟังความคิดเห็นที่มีเหตุผลของผู้รับการนิเทศ ปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อให้ผู้รับการนิเทศพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ ให้ผู้รับการนิเทศได้ร่วมวางแผนพัฒนาตนเองและเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตนเอง เสริมสร้างความภาคภูมิใจให้ผู้รับการนิเทศด้วยการรับฟังความคิดเห็น ยกย่อง ชมเชย และให้กำลังใจอย่างกัลยาณมิตร จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ สี่ ศึกษานิเทศก์พึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ เสียสละ เอื้ออาทร และให้ความช่วยเหลือผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิของผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ยอมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ มีความรัก ความสามัคคี และร่วมใจกันผนึกกำลังในการพัฒนาการศึกษา จรรยาบรรณต่อสังคม ห้า ศึกษานิเทศก์พึงประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พฤติกรรมที่พึงประสงค์ ยึดมั่น สนับสนุน และส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในทางวิชาการหรือวิชาชีพแก่ชุมชน ผู้บริหารควรปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งจำเป็นในการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ พัฒนาการทางสังคมและความคิดความเข้าใจของบุคคลพัฒนาขึ้นจากการมีสัมพันธภาพกับผู้อื่น เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ความสำเร็จในอาชีพ การค้นพบความหมายของชีวิต และสุขภาพจิต ล้วนได้รับผลกระทบจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มนุษย์แต่ละคนถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ให้มีความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ และค่านิยมที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนจึงต้องอาศัยความเข้าใจถึงปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อสัมพันธภาพที่มีระหว่างกัน เพื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายจะได้ประสบความสำเร็จในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ศึกษานิเทศก์ควรปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาการนิเทศการศึกษาเพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพทางการศึกษา สอง ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมการนิเทศการศึกษาโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่ผู้รับการนิเทศ สาม มุ่งมั่นพัฒนาผู้รับการนิเทศให้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมจนเกิดผลต่อการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ สี่ พัฒนาแผนการนิเทศให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง ห้า พัฒนาและใช้นวัตกรรมการนิเทศการศึกษาจนเกิดผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นเป็นลำดับ หก กิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้รับการนิเทศ เจ็ด รายงานผลการนิเทศการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ แปด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เก้า ร่วมพัฒนางานกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ สิบ แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา สิบเอ็ด เป็นผู้นำและสร้างผู้นำทางวิชาการ สิบสอง สร้างโอกาสในการพัฒนางานได้ทุกสถานการณ์ การสร้างสัมพันธภาพที่ดี การสร้างและคงไว้ซึ่งสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น จะเกิดบรรลุผลได้ ต้องอาศัยคุณลักษณะที่สำคัญของบุคคลในการยอมรับและส่งเสริมซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ ปัจจัยที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น อันได้แก่ การเปิดเผยตนเอง การไว้วางใจซึ่งกันและกัน และการสื่อสารความเข้าใจ คุณลักษณะสำคัญของบุคคลในการสร้างสัมพันธภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนจะเป็นสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ต้องอาศัยคุณลักษณะภายในหรือทัศนคติของบุคคลที่สำคัญบางประการดังนี้ หนึ่ง การยอมรับและให้เกียรติ หมายถึง การยอมรับลักษณะส่วนตัวหรือลักษณะเฉพาะของบุคคลตามที่เขาเป็น ให้เกียรติและเคารพในคุณค่าของบุคคล มีความเป็นมิตรและความอบอุ่นใจแก่ผู้อื่น สอง การเข้าใจสาระและความรู้สึก หมายถึง การเข้าใจในเนื้อหาสาระของสิ่งที่สื่อสารระหว่างกัน และเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่นเสมือนเราเป็นตัวเขา ซึ่งในสัมพันธภาพที่ขาดความเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกัน สัมพันธภาพนั้นไม่สามารถดำเนินไปถึงขั้นที่ลึกซึ้งได้ สาม การจริงใจ หมายถึง การไม่เสแสร้งในการแสดงออกถึงความคิด ความรู้สึก และทัศนคติของตนเอง การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารการศึกษากับศึกษานิเทศก์ เพราะหากพูดถึง ศึกษานิเทศก์ เราจะรู้จักกันในฐานะของคนที่คอยมานิเทศการสอนและติดตามการทำงานของคุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งการจะมานิเทศแต่ละครั้ง แน่นอนว่าทั้งคุณครูและผู้อำนวยการนั้นจะต้องเตรียมตัวรับมือกันยกใหญ่ เพราะการนิเทศนั้นมีเป้าหมายที่ถูกกำหนดโดยศึกษานิเทศก์มาก่อนหน้านี้แล้ว และมีบรรยากาศของความเป็นทางการสำหรับหัวข้อในการแลกเปลี่ยนกันคือโจทย์ที่ว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนภาพจำที่มีต่อการศึกษานิเทศก์ใหม่ เราอยากเห็นศึกษานิเทศก์มีบทบาทอย่างไรเพื่อช่วยเสริมพลังให้กับโรงเรียน เปลี่ยนวิธีคิดจากข้างบน แต่ต้องคิดจากพื้นฐานเป้าหมายของโรงเรียน ต้องให้โรงเรียนเป็นผู้กำหนดเป้าหมายและรูปแบบของการนิเทศเอง เพื่อช่วยให้โรงเรียนสามารถบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ มองการนิเทศแบบใหม่ที่ไม่ใช่แค่การมาตรวจสอบหรือติดตามโรงเรียนเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่ช่วยจุดประกายความคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียนในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ศึกษานิเทศก์เปรียบเสมือนโค้ช และรูปแบบของการนิเทศก็คือการโค้ช ซึ่งจะทำให้บรรยากาศความเป็นทางการของการนิเทศดูลดลง และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณครู ผู้อำนวยการโรงเรียน และศึกษานิเทศก์มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น มีความเข้าใจความแตกต่างของครูและโรงเรียน เชื่อว่าโรงเรียนและครูมีความจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาที่แตกต่างกัน เปิดพื้นที่ให้ได้เรียนรู้ร่วมกันระหว่างศึกษานิเทศก์ คุณครู และผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อให้เกิดบรรยากาศของการรับฟังกันอย่างเป็นกัลยาณมิตร ซึ่งจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า คุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้กำลังถูกนิเทศ แต่กำลังได้รับการพัฒนา ร่วมวางแผน ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหากับโรงเรียน ตามความต้องการ ตามเป้าหมายของโรงเรียนจริงๆ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการนิเทศ เพื่อยกระดับการนิเทศให้ดียิ่งขึ้น มีการให้เทคนิคและวิธีการในการจัดการเรียนรู้แก่คุณครูได้อย่างหลากหลาย ประสานงานกับศึกษานิเทศก์คนอื่นๆ ตามกลุ่มสาระวิชานั้น เพื่อให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ศึกษานิเทศก์เป็นเพื่อนคู่คิด คนได้รับการนิเทศเปลี่ยน mindset เปิดใจทำงานร่วมกัน มองเห็นความหลากหลายในทุกระดับ ต่างโรงเรียนต่างวิธีการ มองเห็นเป้าหมายของครูแต่ละคนต้องการกำลังใจ ต้องการทัศนะ ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ เสริมแรงให้กำลังใจ ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ต้องได้รับการไว้วางใจ เป็นกระจกสะท้อนโรงเรียน เติมเต็มมุมที่โรงเรียนไม่เห็น วางแผน เก็บฟีดแบ็ก แล้วนำไปพัฒนา สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ